สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับเรานะคะเต็นท์รถประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้แอดมินก็มีรถกระบะเป็นกระบะแคปตัวเตี้ยนะคะเพิ่งลงจากเทรลเลอร์สดๆร้อนๆเลยแอดมินนะคะจะมารีวิวรถคันนี้ให้ดูนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo Smart Cab เครื่อง 2.4 J Plus นะคะ ปี 2018 สีบรอนเทาแบบนี้เลยนะคะ เครื่องเดิมๆนะคะ รถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากกระจังหน้าของเขานะคะ เป็นโฉมปี 2018 นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ เป็นสีโครเมียม ในส่วนของไฟตาคู่หน้าของเขาเป็นหลอดไฟฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะคะ ที่ครอบไฟของเขายังใสแจ๋วเหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าแบบนี้นะคะ ด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แบบนี้เดิมๆนะคะ มาดูด้านข้างตัวรถนะคะล้อแม็กของเขาก็เป็นแม็กกระทะจากโรงงานเลยนะคะ แม็กเดิมๆยางก็ยังใหม่อยู่นะคะ ลูกค้าในส่วนของ ยางเส้นไหนหรือว่ายางรถคันไหนที่ปีต่ำหรือว่าสึกล้อนะคะ ทางร้านเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ กระจกมองข้างของเขาก็เป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับสีดำนะคะ สลับแบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงปลายกระจก ในส่วนของกันสาดนะคะ ไม่มีมาให้ก็แบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากติดเพิ่มก็สามารถแจ้งได้นะคะ ที่จะเปิดปิดประตูก็เป็นสีโครเมียมนะคะ ไม่มีที่ครอบกันรอยมาให้ก็เปิดปิดสนิทนะคะ ลูกค้าจับ น้ำหนักเบานะคะ นี่มาดูต่อด้านหลังตัวรถนะคะ ฝาถังน้ำมันก็สี เดียวกันกับตัวรถนะคะ นี่มาดูต่อด้านหลังได้เลยนะคะแม็กไลเนอร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าแม็กไลเนอร์ก็สวยๆแบบนี้เลย ก็อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ ลูกค้า นี่ ด้านหลังรถนะคะเดิมๆนะคะ ไม่มีการชนหลังมาให้ในส่วนของไฟนะคะ ก็ออกปกติครบทุกดวงก็เป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะคะ ไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะอยู่ด้านตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็ออกปกตินะคะ ที่จะเปิดปิดฝาท้ายก็เป็นสีโครเมียมนะคะ มีน้ำหนักค่อนข้างเบาเปิดปิดสะดวกนะคะ ง่าย แล้วก็มีสติกเกอร์นะคะ ก็บอกรถรุ่นยี่ห้อนะคะ เป็น Toyota Hilux Revo นะคะ แบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของภายในตัวรถกันต่อนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแอดมินจะเปิดให้ดูรถคันนี้นะคะเพิ่งลงจากเทรลเลอร์ใหม่ๆเลย ดูเอาเองนะคะว่าใหม่หรือเปล่านะคะกลิ่นยังใหม่ๆอยู่เลย ลูกค้านี่ภายในรถนะคะ ก็สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ จะคุมโทนไปด้วยสีดำทั้งหมด เบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นเบาะหุ้มผ้าสีดำนะคะ แต่งด้วยตะเข็บด้ายสีขาวมาพร้อมกับที่ปรับเบาะแบบ manual นะคะ สามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามปกตินะคะ แบบนี้นะคะ สะดวกสบาย เบาะก็ นิ่มแล้วก็นั่งได้สะดวกสบายนะคะ ในส่วนของเบาะแคปด้านหลังก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรเลย ลูกค้าก็เป็นเบาะหุ้มหนังสีดำนะคะ พนักพิงของเขาก็เป็นหุ้มผ้าสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าสวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของข้างล่างตรงเบาะแคปด้านหลังนะคะ ก็จะมีที่เก็บอุปกรณ์นะคะ เก็บประแจเก็บเครื่องมือ ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องเก็บทั้งซ้ายและขวานะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับลำโพงข้างละ1ตัวนะคะลำโพงแคป ลำโพงก็เสียงดังฟังชัดมากลูกค้า ไปดูต่อในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ คอนโซลด้านหน้าก็สะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ เลย ในส่วนของคอนโซลตรงกลางก็เป็นเครื่องเล่นเสียงแบบหน้าจอธรรมดานะคะ แต่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ลูกค้านี่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ก็เชื่อมต่อ FM AM Bluetooth USB AUX ได้ตามปกตินะคะ ลูกค้า ในส่วนของที่ปรับแอร์นะคะ ก็เป็นแบบ manual นะคะ นี่ก็สามารถปรับได้เลยนะคะ เกียร์ของเขาก็เป็นเกียร์กระปุก 6 สปีดนะคะ เกียร์ถอยจะอยู่ด้านบนซ้ายสุดมาพร้อมกับเบรกมือแบบธรรมดานะคะ มีโหมด Eco Car ด้วยนะคะ ลูกค้าโหมดประหยัดน้ำมันเวลาลูกค้าเดินทางไกลนะคะ หรือว่าลูกค้าขับรถไปที่ไหนก็สามารถใช้งานตัวนี้ได้เลยนะคะ มาดูตรงพวงมาลัยของเขานะคะ พวงมาลัยก็เป็นแบบธรรมดา 3 ก้านนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ตรงกลางก็จะมีสัญลักษณ์โตโยต้ามาพร้อมกับ แอร์แบ็กนะคะแอร์แบ็ก1ตัว รถคันนี้จะแถมแอร์แบ็กมาให้ทั้งหมด 2 ตัวนะคะ จะอยู่ด้านบนซ้ายสุดฝั่งคนนั่ง 1 ตัว แล้วก็จะอยู่ตรงพวงมาลัย มาดูเข็มไมล์รถคันนี้กันต่อ นี่ไมล์น้อยมากลูกค้าไมล์43,000 กว่ากิโลเองนะคะ รถปี 2018 ไมล์น้อยมาก คุ้มค่าคุ้มราคาเลยถ้าลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ในส่วนของการแสดงผลบนหน้าปัดนะคะ เขาก็จะแจ้งเตือนนะคะ ถ้าเกิดว่ารถลูกค้ามีปัญหานะคะ หรือว่าเครื่องยนต์มีปัญหา เขาก็จะแจ้งเตือนบนหน้าปัดนี้เลยนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานนะคะแอดมินก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นกระบะตัวเตี้ย Smart Cab นะคะ ปี 2018 ไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 345,000 บาท ค่างวดก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าๆนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มีเครดิตก็ รับรถไปใช้งานได้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องผ่อนนะคะ ลูกค้า ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดมินก็จะหารถมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ